น้องประชาชนชาวลำพูนล่ะตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้จองวัคซีนนะคะตอนนี้มีข่าวดีและฟังข่าวนี้กันให้ดีๆค่ะเพราะที่จังหวัดลำพูนนะคะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะลงทะเบียนจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านแพลตฟอร์มคลิกภูมิลำพูนเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นโดยเร็วค่ะ พ่อเมืองลำพูนนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะนายสุผลตติยนันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนและนายแพทย์สาริกพรหมมารัตน์นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลลำพูนแถลงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะโดยยืนยันเลยนะคะว่าจะมีการฉีดอย่างแน่นอนในกลุ่มของผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคและจะปรับเปลี่ยนการฉีดเป็นรายสัปดาห์คือสัปดาห์แรก สามพันหกร้อย โดสโดยต่อจากนี้ค่ะก็จะมีการฉีดเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับระบบที่สาธารณสุขจังหวัดลำพูนร่วมกับโรงพยาบาลลำพูนก็ได้เร่งกันคิดในเรื่องของแพลตฟอร์มค่ะคลิกภูมิลำพูนก็จะมีในเรื่องของการติดตามอาการการนัดหมายแต่ว่าแอปพลิเคชันหมอพร้อมนั้นนะคะที่ประชาชนได้ทำการลงทะเบียนก่อนหน้านี้ก็ยังคงใช้ข้อมูลในการจัดลำดับประกอบควบคู่กันตามเดิมในกลุ่มของผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคนั่นเองค่ะ
ครับชาวจังหวัดลำพูนจำแอปพลิเคชันให้ดีนะ
ค่ะ
ย้ำอีก